นี่ไรนาสวนผสมเนาะ รายการ บี เอ็มบ้านนากับพามาชมไรนาสวนผสม น้ำหนาแล้ง บรรยากาศ ต้นไม้
มึงกูไปใส่รองเท้า
ต้น
ย่างไปพุ่นย่างไปชุดชุดพุ่นเดี๋ยวกูไป
อันนี้นี่เป็นผู้ พัฒนา
ใส่รองเท้า
จะพามาสัมผัส อาชีพเกษตรกรอายุเท่าไดเราพ่อปีเนี่ย
seventy-five
เอา ภาษาไทยก็ได้ด้วย
เจ็ดสิบห้าปี
เออ
กันสัมภาษณ์มามึงว่าแปดสิบห้าแล้ว
นี่ละ พากันไม่เฮ็ดหยังเนี่ยแม่ไม่เฮ็ดหยังให้อาหาร
สิมาคันหัวอาหารใส่หรอก เอา <laughs> มันก็จะ พาพาเอากูแม่น่ะกูว่าจะตาย
อ๋อ
อืม
ให้เบิ่งตั้งแต่แต่ยามตายเราก็ได้เบิ่ง YouTube ได้เนาะ ตั้งแต่ลูกบอกบีเอ็มเอายาเป็นผู้จั่งใดเงยหน้าขึ้นดูยา จั่งซี้ตั่ว
บัดนี้ก็พูดแล้ว ไปเฮ็ดไป
ใกล้แล้ว
อืม
บ่โดนมันไหนดอก
อืม
เราเอาลงแล้วค่อยไปตัดไม้เองเด้อ
นั่น อาจารย์ลูกบอกบีเอ็มถามหาเอาบีเอ็มอันอันยาเป็นผู้จั่งใดล่ะพ่อเดี๋ยวลูกบีเอ็มถามมันบ่
อ่า
อันอันอันมาเฮ็ดอันเรือนน้อยไว้ให้เนี่ยคือ อัน อันทวดติ เพิ่นทวดบ่
สัง
สังเด้แต่บ่ทันลูกบอกบีเอ็มไหม
<laughs> กันตายก็เอิ้นสัง จักแล้วจะยืนจะเอิ้น
ไอ้ปู่ปู่แล้วก็หยังบัดนี้
ผู้เฒ่า
ปู่เฒ่าปู่เฒ่ามาเฮ็ดไว้ท่า เจ้าสิเห็นหลานบ่เจ้าว่าเอาเจ้าสิเห็นเหลนบ่เจ้าว่า
บ่
เอาแต่มันดอนเด้
ดอกกูก็บ่ว่าแล้วดอกกูก็ให้มันดอ มึงมาเบิ่งเสาสวน
มันสิเรียนจบมสามไปให้จันมีเมียก่อนเด้
ตามมันแล้วมีเมียกูก็บ่ว่าเด้ล่ะกูสมบัติกูหาไว้หลายอยู่
อันนี้มาหยังมาขัดหัวแต่อันนี้สร้างเสามาล้อมมันบ่เนี่ย มาล้อม เอาจะไปตัดมันตัด ตัดให้มันบาดเจ็บด้วยจานจะคือบ่เลื่อยเอา โครงการผู้เฒ่าว่าสิ เลี้ยงปูว่าซั่นว่า ในต้นไม้บาดเจ็บเด้อ อันนี้กันหมาเข้าตินะ โอ้เสาจิก เสาไม้จิก
เพราะว่ามาจังที่เฮาสิบ่ได้ตำต่อ
แต่ว่าอันนี้มันมีอีหลอกดอกกระเจียวอยู่เด้อพ่อเนี่ย
เออก็เที่ยงกันจน
ยาม ยามนั้นมันก็จะขึ้น
มันสิขึ้นมาแล้ว
ว่า ว่ามันไถ
บ่ไปสับมันนะมันได้จังว่ามันก็สิขึ้นมาของมัน รอเบิ่งจังหวะโลด
โอ้ดอกกระเจียวอันมันตายแล้วแต่มันก็เกิดคือเก่าแม่นบ่ อันนี้ทางประตูออกตินะ
ปิดประตูออก
อืม
มาเบิ่งดูจังซี่ มันเป็นตะทุกข์บ่
ฮะ
มันเป็นตะทุกข์บ่เฮ็ดจังซี่
มันบ่ทุกข์แต่ว่ามันหั้งบ่รวยแต่มันหั้ง
ใหญ่ไปบ่ บ่มันใหญ่ไปบ่
อ่า มันก็ตามบ้านนอกบ้านนาเรานั่นล่ะ ให้มันมีความสุขสุดท้ายคนเรามันก็
เอา เฮ็ดบ่เฮ็ด
ตาย แม่นบ่เฮ็ดก็ตายแม่นเฮ็ดก็ตาย เราต้องเฮ็ดให้มัน เพื่อมีแนวเฮ็ดไป
มาเบิ่งพี่
อ๋อมา
เป็นไงมันไงจังซี่
ตาม คำเรียกร้องกันนะ คลิปนี้อาจสิบ่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อวิถีชนบท บ้านนอกบ้านนาเราผู้เฒ่า มาไร่มานา เลยตามเพิ่นมาเบิ่ง เฮ็ดถนนเนาะ อันนี้ก็หาแต่เขามาลักจั่งสิขนไปง่ายตินะเฮ็ดถนนให้เขาติ
ลักถนนหยัง
อ่าแล้วเราจะมาลักปูลักปลาก็ดีนี่เหรอ
กูก็จะปลูกแถวนี้แหล้วมันก็สิเข้ามายากแล้ว
อืม อืม ถ้าไปก็สิล้อมนาเนาะงัวควายก็สิบ่ได้เข้ามาเนาะ
กูก็จะปลูกไว้นี่
อืม
อินทผลัมกูมีกูก็จะขุดขุดกูมานี่กูก็เฮ็ดสามแถวแล้วมามันก็น้ำปลาคอมันตายแล้ว
อืม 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 สิไปไสบัดเนี่ย
ไปตัดเอาไหม
อ๋อเอาบ่ย่างไปนำเด้อมัน ย่างอ้อมกลับหรอ เขาไปตัดเอาไม้มาล้อมนาพี่น้อง
อันนี้กูจะปลูก หนึ่งสองแถวนี้
อ๋อ นั่นคือโครงการเพิ่นสิปลูกอินทผลัม ถ้าสิเป็นไปได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะความสุขของผู้เฒ่า นี่ก็ เบิ่ง เริ่มต้นนี่ก็ คือผมก็เอาต้นไม้มาปลูกเนาะผู้เฒ่าบ่เฮ็ดนำบัดนี้ ตอนหลังนี่ผู้เฒ่ามักหลาย มาปลูกเองบัดนี้ ต้น ยาง ถ้าพูดก็สิเป็นไม้สักเนาะ ย่างไปดอกไก่ สาก็มีสามสานี่ก็ ล้อมกันหมาเข้า ต่อไปก็จะ ให้เอา ไม้ไผ่ไม้หยังมาปลูก แซมขึ้นมา อย่างหน้า บ่มีสาระหยังหรอกครับก็ถ่ายมาให้เบิ่งจั่งซั้นล่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ เบิ่งผู้เฒ่าล้อมรั้ว เอาแค่นี้ก็นะครับพี่น้องครับในการเบียมบ้านนาก็ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ